อ่ะ
ราคาเปลี่ยนไปเยอะ
ก็ไปซื้อต้นไม้มาแล้วมาลองกระถางก่อนนะว่าได้หรือไม่ได้นะ
อันนั้นก็สวย
คือถ้าไม่ได้พี่เขาก็ไม่ให้เปลี่ยน
ตัวไหนนะ เซรามิกก็สวย
ฮะ
นี่ลองนี่ไหนพี่เก่งลองไปโชว์หน่อยเดี๋ยวพี่เก่งไปโชว์ให้
เซรามิกแบบไหนพี่ ไหนพี่เก่งแนะนำเลย นี่ฮะ
ไม่ทัก
ไหนลองยังไงลองไงอ่ะพี่เก่งพาไปเลยอ่ะพี่ยุ่นไปเลยฮะไปเลยฮะ
เราลองเอาไปเทียบได้เลยอ่ะคุณเอาต้นไม้มาถึงมาเทียบ
ก็คือเนอะถ้าใครซื้อต้นไม้เนอะแล้วมาเทียบเลยเนอะ
ใช่ครับเอามาเทียบ เห็นไหมดูแค่นี้โอ้โห
อ๋อนี่ไง
เข้ามุมบ้านนะอยู่โต๊ะอาหารนะ
อ๋อ หนุนขึ้นมานิดนึงสวยเลย
ใช่ ยกขึ้นมาเยอะยก
หรือโรยอะไรเลยกวดใช่ไหมฮะ
ก็จะลอยขึ้นมานิดนึง
อ๋อสวยเลย
สวยเลยอยู่มุมบ้านอยู่โต๊ะอาหารโต๊ะทานข้าวโต๊ะรับแขกนะ
อ๋อ ผมชอบอันนี้อ่ะพี่ยุ่นเนี่ยชอบอันนี้
สวยเลยอ่ะ
ชอบอันนี้พี่ยุ่น
ผมบอก ของแบบของพี่เอกเขามีแบบ
ได้ทำเองได้
ผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้พี่เก่งเอาไงเอาไง
เอาตัวนี้เลย
นี่ไงนี่ ผมชอบอันนี้
นี่ก็สวย
แล้วเดี๋ยวตรงนี้โรยหิน ตรงนี้โรยหินหน่อยก็จะไปได้บางกระถางแล้วเนอะไหมแต่มันใสอ่ะมันดูแบบ
งานญี่ปุ่น
ใช่ไหมเนี่ยนี่งานญี่ปุ่นด้วยฮะ โอ้โหสวยมากเนี่ยนี่เห็นไหมดีไซน์นะฮะ
นี่ทำเป็นตู้ปลาได้
ใส่หินใส่ทรายหินสี
ฮะ
ให้มองแล้วก็เห็นกระถาง
นะ เนื้อใส่สีใส่เม็ดเพชรก็ได้
ใช่ครับ เม็ดอะไรก็ได้ครับสวยเลย
เราไฮโซไงเราไฮโซเราต้องใส่เม็ดเพชรไง เพชรปลอมนั่นแหละ
เยอะนะได้หลายอย่างครับใช่ครับแล้วแบบ
เนอะหลายแบบเนอะ สวยมากสวยมาก
งาน แบบเหมือนจะมีชิ้นเดียวนะ
นี่ไงนี่ไง
แทบแบบเหมือนจะมีชิ้นเดียวเลยเนี่ย
นี่พี่เอกใส่ผักกาดด้วยพี่เอกใส่ผักกาดแล้ว
ดูดิสวยละ ขึ้นเลยดูแล้วแบบมีราคาขึ้นมาทันทีเลย
โหแจ๋วอ่ะ
อะไรสวย
ใช่ครับ
อ้าวใครต้องการกระถางของแต่งบ้านสวยๆพี่เอกแนะนำนะครับมาที่ร้านพี่เก่งนะครับอยู่ตรงช่วงซอย90นะฮะตรงกลางเลยนะพี่เก่งขายทุกวันนะครับเพราะว่างกเรื่องของเรื่อง
งกเหรอ
งกโอ้ยคนนี้งก
โอ้
นะฮะไม่ใช่คือลูกค้าเขาเยอะลูกค้าเขาเยอะนะฮะ
ขยัน รายจ่ายค่อนข้าง มีลูกมีเมีย
เนี่ยของแต่งเพียบเลยไหมเนี่ย เห็นไหมของแต่งเพียบเลยไหมเนี่ยของแต่งเพียบเลยไหมเนี่ย
ใช่ครับ
นะอ้าวแวะมา
พี่เก่ง เขาจะถนัดพวกงานปั้น
งานปั้นงานปั้น
ใช่ครับงานพวกงานปั้นงาน handmade แกก็จะเป็นศิลปินคนหนึ่ง
อ้าวร้านนี้พี่เอกบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับร้านพี่เก่งนะครับปูนปั้นนะครับคุณมาร้านนี้แล้วคุณจะได้ของถูกใจชิ้นเดียวในโลก
ใช่ครับ
พี่เก่งขอบคุณครับพี่เก่งสวัสดีครับขอบคุณครับไปละไป เดี๋ยวขออนุญาตไปดูอันนู้นหน่อยพี่ยุ่น เฮ้ยไอ้ร้านนั้นร้านไหนนะที่เขาบอกพี่ไปรีวิวอะ หลังร้านอะไรวะ คือ มีอยู่ร้านนึงเขาอยู่ฝั่งนู้นพี่ยุ่นผมไม่เคยรีวิวเขาเลย แล้วเขาบอกพี่พัดบอกพี่พัดมาว่าให้พี่ไปรีวิวให้เขาหน่อย หลังร้านอะไร
อ๋อหลังร้านข้าวหอมนี่แหละถูกแล้วถูกแล้ว
หลังร้านข้าวหอมเหรอเอาไปเดินซอยนี้ไปเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวผู้ชมครับผมไม่เคยมารีวิวร้านนี้เลย
แต่ผมก็ไม่เคยมานะ
นะเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวร้านนี้หน่อยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวให้จัดการละ เดินไม่ได้เนี่ยเดินไม่ได้เนี่ย
นี่ต้องเคลียร์นิด
เนี่ยเดินไม่ได้เนี่ย ตลาดเคลียร์หน่อย
อยู่ด้านหลังเหรอ
ไหนอ่ะ เขาขายอะไรวะ
นี่สามารถ
นี่เหรอ อ๋อขายอาหารใช่ไหม
นี่ร้านนี้ร้านใหญ่นะ
ฮะ
ร้านใหญ่เนาะ
โอเคร้านนี้แหละใช่ละ
โอ้ยไม่ใช่ธรรมดานะ
อ่ะพี่ยุ่นมาเปิดคลิปด้วยหน่อย
โอ้ย
อ่ะพี่ยุ่นมาเปิดคลิปตรงไหนหน่อย เดี๋ยวเพื่อไปตัดเลยเพื่อไปตัด
สวัสดีครับ ไปตัดเลยนะ
พี่ยุ่นหิวไหม
ผมเพิ่งกินข้าวมาดิโอ้ใช่
เพิ่งกินข้าวเหรอผมหิวแล้วเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนพี่ยุ่น
มีอะไรอร่อยๆด้วยเหรอครับ
น้องๆตามพี่เอกมาเดี๋ยวพี่เอกจะไปหาของกินอร่อยๆ นี่
ไม่ผิดร้านนะพี่เอก
ฮะ
ไม่ผิดร้านนะ
ไม่ผิดร้านนี้อร่อยฮะนี่ร้านอะไรเนี่ยอ้าวนี่เปิดประตูเลยพี่ยุ่นเปิดประตู
ไม่ผิดร้านนะ
เอาดึงเอาตายแล้วเราก็เป็นอ้าวมาพี่เอกหิวพอดีเลยเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ขออนุญาตเข้ามาขาของรับประทานให้พี่เอกหน่อยไปทานเล่นพี่ไงเอาหนักๆเลยที่ทานเล่นครับ
กำลังหิวเลยเดี๋ยวขอดูหน่อย มีอะไรบ้าง อันนี้แบบเบาๆนะฮะอันนี้ก็ รูฟแคร์เหรอ
พี่เอกได้ค่าตัวไหมเนี่ย
อะไรนะฮะ
พรีเซนเตอร์
นี่ไม่เรารีวิวไปก่อนเดี๋ยวเผื่อ
อ๋อรีวิวอ๋อเดี๋ยวเพื่อเขาจะ
เขาจะเห็นแล้วเอ้ย จ้างดีกว่าอะไรเงี้ยนะ
มันไอ้พวกนี้ เราต้องชิมนะต้องอะไรไหม
ฮะเดี๋ยวต้องชิมด้วย
ต้องชิมเหรอ
คือ
พี่เอกผมถือเดี๋ยวผมถือนี่ให้ก็ได้
ให้ชิมเลย อ้าวเดี๋ยวพี่จะชิมนะครับผู้ชมดูคลิปให้จบเดี๋ยวพี่จะชิมนะอันนี้ก็เป็นสูตรที่เร่งขนนะครับเร่ง ความเงางามของขนนะครับ ใช่บอกไม่รู้นะพี่ใช่ไหมพี่เอาพี่ผมเก่งนะ
ใช่
อ้าว จะจ้างผมไหม อันนี้คือเป็นสูตรเร่งขนนะครับแล้วก็ความเงางามของขนนะครับคือขนจะไม่ร่วงนะแล้วก็ เวลาที่เราทำความสะอาดก็จะง่ายด้วยนะครับนี่ก็ ถ้าใครที่เลี้ยงแมวที่เป็นขนยาวๆแนะนำตัวนี้ดีมากเลยนะครับ
พี่ก็เป็นกูรูด้านนี้ผมรู้เนี่ย
พี่กินแล้ว พี่กินแล้ว
ใช่ผมก็เคยต้องลองมั้งแล้วแหละ
เดี๋ยวเอานี่เดี๋ยวจะน้อยอกน้อยใจกันนะ คานิว่าอันนี้ย่อคานิว่าอันนี้พอดีอ่านออกนะก็เลยอ่านง่ายหน่อย
อย่างอื่นบ้างอย่างอ่านอย่างอื่นบ้างครับ
คานิว่า ฮะ อันนี้เป็นสำหรับ
ลองอ่านอย่างอื่นบ้าง
<laughs> จะยากนะเนี่ยอันนี้สำหรับแมวขนสั้นนะครับถ้าคือเมื่อกี้ตัวแรกเนี่ยคือแมวขนยาวแต่ถ้าแมวขนสั้นนะพี่เอกแนะนำตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับถ้าใคร เลี้ยงแมวอยู่แล้วอยากให้แมวสุขภาพแข็งแรงอยากให้ขับถ่ายดีนะครับแล้วก็ มีโครงสร้างที่ดีแนะนำเพราะว่าตัวนี้สารอาหารเขาเยอะมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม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 เนี่ยพี่ยุ่น เนี่ย
ต้องชิมแล้วแหละ
อร่อยด้วย <laughs> อร่อยด้วยอันนี้เป็นรสปาปริก้า
ฮะ
รสปาปริก้า
โอ้ผมไม่ค่อยชอบปาปริก้าผมชอบ
ลองดู คือถามว่าทำไมเอกถึงชวนพี่ยุ่นมาร้านนี้เพราะอะไรไหมครับอยากให้คุณผู้ชมมาเห็นครับว่าที่เนี่ยเรามีร้านขายส่งอาหารสัตว์เลี้ยงครับทุกประเภทไม่ว่าเป็นสุนัขแมวนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ทุกชนิดที่นี่มีหมดเลยนะครับเขาอยู่โซนหลังนะครับหลัง
ครับ
ซอย 11ละ
เราผมว่าเราอย่าไปเรียกเราอย่าไปเรียกว่าโซนหลังดีกว่า
ฝั่งตรงข้ามต้นไม้ ฮะ
ผมว่าเราน่าจะอยู่ด้านรอบด้านข้างด้านรอบด้านรอบด้านหน้านะทางทิศตะวันออกกับด้านรอบของอาคาร
ด้านข้างอ่ะ ด้านข้าง ครับ คือทุกคนอ่ะจะเดินแต่ตรงกลางไงพี่ยุ่นใช่ไหมเขาก็ไม่ได้มาเดินในตรงโซน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
หลังร้านข้าวหอมใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ด้านหลังเราจะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงลองวกมาด้าน
ใครที่จะเดินโซนสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วคุณก็ไปซื้อสัตว์เลี้ยงที่นั่นนะครับพี่เอกแนะนำว่าถ้าคุณจะหาซื้ออาหารที่ถูกที่ดีแล้วเยอะมีให้เลือกหลายยี่ห้อ
ผมมีครบเลยนะพี่
แวะมาร้านพี่เขา
ครบเลย
เยอะ
เยอะมากครับ
นี่ฮะอุ้ยโรยัลคอนิวนี้ไม่แนะนำไม่ได้เลยอันนี้ผมต้องแนะนำพี่ยี่ห้อนี้เนาะ
มีเยอะมากเลย
เพราะว่าได้ข่าวว่าเขาจ้างพรีเซนเตอร์แพงมากเผื่อจะหลงกลนะ
สปอนเซอร์ต้องเข้า
อันนี้เป็นโรยัลคานิวนะฮะก็ เมื่อก่อนนี้ผมเลี้ยงแมวแล้วก็เคยให้ทานนะฮะเคยเลี้ยงนะเคยเลี้ยง <laughs> เคยเลี้ยงจริงอันนี้เคยเลี้ยงจริงแล้วให้ทานนะแมวผมหล่อมากนะผมเคยเอาแมวไปอาบน้ำหมอที่ โรงพยาบาลสัตว์ก็บอกว่า ทำไมไม่รับผสมพันธุ์แมวตัวนี้มันเป็นแมวที่หล่อมากผมเคยเลี้ยงเจ้าโซดานะฮะเนี่ยบอกให้กินตัวนี้กินดีมากเลย
พวกนี้มันเหนียวไหมครับพี่
อันเนี้ยพี่ยุ่นจะบอกเลยว่า
เหนียวไหมครับผม
เวลาที่เราเหงานะกลางคืนเนี่ยเล่นหนงเล่นเน็ตเล่นคอมนะก็กรุบกรุบไปกรุบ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 ไปในโลกกรุบกรุบไปนะเนี่ยกรุบกรุบไปนะ
เหนียวไหมเหนียวไหม ผมว่าเหนียวนะพี่
คือมันจะเหนียวพี่ยุ่นแต่ว่ามันเพลินนะทั้งคืนนะ
อืม
ชิ้นหนึ่งนี้ทั้งคืนนะใช่ไหมพี่ทั้งคืนนะ
พูดเหมือน
นมค่ะใช่ค่ะ
พูดเหมือนให้ผมอยากให้ผมชวน
ต้องลองพี่
ลองยังไงไม่ได้
คืออย่างนี้บางทีเราเล่นเล่นหนงเล่นเน็ตเนี่ยรูดหน้าจอบางทีมันง่วงมันง่วงไงก็อันนี้เพลินๆนะ
อืม มันเคี้ยวมันเคี้ยวอ๋อ เพลินเพลิน
พี่ยุ่นต้องลองนะลองนะ อ๋อ
เปียกก็มีค่ะอาหารกระป๋องไทย
ยี่ห้อนี้ก็เขาก็บอกว่าสปอนเซอร์หนักนะยี่ห้อนี้นะ อาหารแมวต้องมีโอนี่ยี่ห้อนี้เขาบอกว่าเขาจ้างสปอนเซอร์หนักมากอันนี้พี่เอกก็มารีวิวให้แล้วนะมีโอนะ
แมวนี่เมาทุกตัวนะพีโอเนี่ย
นะ ไหนพี่มีอาหารสุนัขไหม
โอ้เยอะ
โอ้โห
เยอะมาก เยียบเยียบ
เอ้าคุณผู้ชมดูตามภาพเลยดูตามภาพเลย FC พี่เบลดูตามภาพเลยแล้วกัน
มันเยอะมากเลย ผมว่าพี่มันคงจะ
โอ้ย
โดนจอแน่นอนเยอะมาก
รู้แล้วไม่ไปที่ไหนแล้วมาซื้อร้านอาหารร้านนี้ดีกว่า
ร้านเก้าค่ะ
ของเยอะของถูก ของเยอะของถูกเอางี้เดี๋ยวพี่ไปขอเบอร์พี่ให้ดีกว่าไปเดี๋ยวไปขอเบอร์พี่เขา
พี่ผมมาครบเลยนะเข้ามานี่แบบเราเลี้ยงทุกสัตว์เลี้ยงครบเลย
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เนี่ยอาหารนกมีค่ะ
พี่จ๋า
สวัสดีครับ
แป๊บหนึ่ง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 
สวัสดีค่ะ คนนี้นะ
คนไหน
พี่เอาไปเลย
พี่นี่นะ
อ๋อพี่เลย
เอาพี่นะสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีลูกค้าซื้อสัตว์เลี้ยงด้านในแล้วใช่ไหมฮะหลังร้านข้าวหอมเขามีร้าน
ค่ะ
อาหารที่เยอะมาก
ค่ะ
ราคาถูกไหมพี่ที่เนี่ย
ราคาย่อมเยาค่ะคือเราเอากำไรไม่มากนิดๆหน่อยๆอ่ะพออยู่ได้ค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ เรามีหลากหลายค่ะอาหาร
คือถ้าที่อื่นขาย500เนี่ยนะครับพี่เขาขายประมาณ499นะฮะ
มันก็ถูกกว่า 1% ไม่ได้
1 บาทเลยนะ
2% 2%
แซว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 
0.2% แซว
ใช่
สมมติว่าที่อื่นเนี่ยนะไม่ขาย500พี่ขายเท่าไหร่
500เราปุ้ยเราเอาแค่พอประมาณ
สมมติเอาเรื่องจริงเรื่องจริง
ประมาณเหรอฮะ
ฮะ
ก็ลงท้าย99อะ
อ๋ออาจจะเป็น469 479อะไรเงี้ยนะครับก็คือจะถูกกว่าที่อื่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างนี้พี่
อะไรประมาณนั้นครับ
สมมุติว่าผมเปิดร้านขายสัตว์เลี้ยงอยู่อยากจะรับอาหารพี่ไปขายได้ไหม
ได้ค่ะมีเรามีอาคาส่งแล้วก็มีนี่ค่ะมีเป็นเนี่ยค่ะทางเฟซทางไลน์ค่ะมีพร้อมเลยค่ะ
มีราคาส่งไหม ฮะ
อ๋อติดต่อเข้ามาได้เลยมีเฟซมีไลน์ครับ
ได้เลยค่ะด้านบนชั้นนะคะ ได้เลยค่ะ
น้องๆครับก็ตามภาพที่เห็นตอนนี้เลยนี่ตามภาพที่เห็นตอนนี้เลยนะฮะก็คือ
เลย
add เลยแคปหน้าจอก็ได้นะ capture เลยนะแคปหน้าจอแคปเลยนะแล้วก็ไปสแกน
ร้านเก้าค่ะ
QR code นะครับ
ได้เลย
ใช่
จะเป็นช่องทางการติดต่อร้านพี่เขานะครับ
ได้
ใช่
นะต้องการอะไรเดี๋ยวพี่เขาส่งให้นะครับก็ไม่แพงนะครับแล้วก็
ใช่
คืออาหารเนี่ยบางทีเนี่ยพี่เอกอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า บางที่เนี่ยเราซื้อได้ แต่บางทีไม่แท้เดี๋ยวนี้ของปลอมมีนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับจริงจริง
ของปลอมมีนะพี่ยุ่น
โหสั่งออนไลน์บางทีไปเจอของแบบโอ้โหเซ็งเลยอะไรเงี้ย
ของปลอมนะฮะ ผมไม่อยากจะบอกปลอมมาจากประเทศไหนนะฮะแต่ว่ามันมีของปลอมนะครับแต่ว่าร้านนี้รับประกันและมั่นใจว่าอาหารทุกซองทุกยี่ห้อของแท้
ยินดีค่ะร้านเก้ายินดีอ่ะ
นะครับ โอ้ยโอ้โหมาด้วย
มันต้องมีลูกคู่นิดนึง
มาด้วย พี่เดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่หน่อย
มันต้องมีลูกคู่
ด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้า
เอาเบอร์พี่พี่บอกสิพี่บอกเลยจำได้เปล่า
เดี๋ยว ด้านหน้าของเท่าแก่ค่ะอยู่
เอาละ
อ๋อด้านหน้าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋
อ๋อ
นี่
ยวออกไปดูให้
ของเท่าแก่ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
เอางี้เดี๋ยวผมไป insert ภาพเบอร์โทรให้ข้างหน้าแล้วกัน
อ่าใช่ครับ
ได้เลยค่ะ
นะถ้าใครจะสั่งอาหารนะครับก็ติดต่อมานะครับแล้วคุณจะได้อาหาร
ใช่ครับ โทรได้ 24 ชั่วโมง
ครับ
แบบบางทีเราแบบเหงาเหงาปากเราก็อยากได้ตัวไหนเราก็นะพี่
ไหน อ้าวพี่เขาไม่มีแบบไอ้นี่เหรอ
อะไรเอ่ย
จะชิมให้ผู้ชมเขาดูไงว่ามันอร่อยแค่ไหนไง
พี่เอาจริงเหรอ
โถพี่
เอาจะถ้าเกิด
อ้าวพี่เขามีแบบใส่แล้วไง
อ๋อเขา packing ไว้แล้วเขาไม่ได้มีแบบ
ได้ค่ะเปิดได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เปิด ไม่ได้ครับ
อดเห็นเลยเดี๋ยวพี่จะกินโชว์ว่าอร่อยไม่อร่อยแต่ว่าพี่เขาใส่ถุงไว้ packing แล้วนะพี่ก็กินไม่ได้
พี่เอกถ้าเกิดผมเดี๋ยวผมออก budget แล้วพี่เอกจะกินปะ
ไม่เป็นไรขอบคุณมาก
อ๋อ
โอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับผมครับ
วันนี้เรามารีวิวร้านนี้นะฮะเป็นร้านอาหารนะครับที่อาหารโคตรเยอะ
ค่ะยินดีค่ะร้านข้าวยินดีค่ะ
มาร้านนี้เยอะมาก
บางทีไม่รู้นะว่าที่
อ้าวเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์โทร
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้เบอร์โทรเบอร์โทร หยุดทุกวันนักขัตฤกษ์นะเพราะว่าพี่หนุ่มเขา ไป relax นะฮะวันนักขัตฤกษ์แล้วนี่ฮะเบอร์พี่หนุ่มนะจบไหม
ร้านใหญ่นะพี่
ร้านใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่
insert ภาพเลยเนี่ย
สองสี่
ร้านโคตรใหญ่โอ้โห
ใหญ่ยาว
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากโอ้โห
หกห้องเลยนะติดแอร์หกห้องเลยนะ
ไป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 ขอเข้าซอยนี้หน่อยไป
ของเพียบ
วันนี้เป็นการไลฟ์ที่ยาวมากเลยเนี่ย ผมอะไร
ผมไม่เคยมานะร้านเนี้ย
กับพี่ยุ่นนี่ยาวมากเลยเนี่ยปกติผมไลฟ์ประมาณ50 นาที
แล้วก็ผมถึงได้ถามเนี่ยว่าเราจะมี ไหมว่าระยะเวลาต้องรีบต้องเท่าไหร่อะไรยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรื่อยๆ เดี๋ยวไปต่อว่าร้านนี้หน่อยพี่ยุ่นไปต่อว่าร้านนี้หน่อยคือ
คือยังไงครับ
เขาไม่ไปตอบคอมเมนต์ใน TikTok ผมโกรธมาก
อ้าวทำไมครับ
โกรธมากเนี่ยร้านเนี่ยเพื่อนผมโกรธทุกร้านเลยโกรธทุกร้านเลย
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ไม่เอาไปตอบคอมเมนต์ผมสวัสดีครับเจ๊โกรธแล้วโกรธโป้งโป้งโป้ง
ทำไมอ่ะ
โป้ง
ไม่ทำไมโป้งเพราะอะไรแม่ค้าทำไม
เขาไม่ไปตอบคอมเมนต์ลูกค้าใน TikTok
อ๋อ
ขอโทษ
ของเจ๊นี่แสนกว่าวิว
เออขอบคุณค่ะ
คนคอมเมนต์มานะเจ๊ต้องไปตอบหน่อย
ได้เลยได้
ผมว่า
นะ
เลยเดี๋ยว
ต้องจ้างแอดมินแล้วแหละ
ไปตอบนะเอาดีกันดีกันดีกัน
ได้ได้ ดีการโอเคขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดี
ผมว่าต้องจ้างแอดมินแล้วแหละเนี่ย
นะฮะเอาเดี๋ยววันนี้มาดูอย่าหาอวดอะไรมาร้านนี้ต้องอวดร้านนี้ก็
นี่กำลังเป่าเลยกำลังเป่าเลยพี่เอกอาบน้ำมาตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่โกลเด้นมา
เดี๋ยวฝากสัก
อันนี้
พี่เอกอาบน้ำไหม
ตัวหนึ่งได้ไหม ฝากสักตัวได้ไหมเนี่ยวันนี้ตัวดำเนี่ยวันนี้ตัวดำเนี่ย
น่าจะใหญ่เกินไปนะคะ
ใหญ่เกินไปไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ใหญ่เกินไปได้
ไม่เป่าแล้วให้ขน ไหนนะครับแล้วก็บริการทุกระดับประทับใจทุกตัวทุกสุนัขทุกสายพันธุ์นะครับร้านนี้บริการดีมากนะครับนี่
นี่มาแล้วมาแล้วพี่นี่มาแล้ว
นี่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านบ้านสัตว์เลี้ยงนะครับ
โคตรน่ารักเลย
ร้าน จะแสนจะ200,000วิวแล้วร้านนี้นะฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ ย
นี่สำหรับใครที่ชอบจุ้มเหม่งนะมาได้เลยอันนี้
น่ารักมากเลย
นี
ขน่ฟูนะ
ถ้าใครดูละครนะฮะจำได้ไหมจุ๊มเหม่งนะฮะดังมากนะฮะแล้วก็
หน้าสั้นเลย อ้าว ว่า
จุ๊มเหม่งเนี่ยไปห้างไหนที่ห้างแตก ห้างแตกพี่ยุ่น
อยากจะบีบคอ
เจ้าจุ๊มเหม่ง
ถ้ามาตลาดนี่ก็ตลาดแตกเลย
อันนี้เป็นลูกหลานจุ๊มเหม่งกันแล้วกัน
ใช
นะเพราะว่าเขาเป็น่สายพันธุ์เดียวกันนะครับนี่ฮะ
โซน alert มาก
นี่
อยากจะบี
ถ้าใครชอบอันนี้นะใหญ่ๆมาเลยแบบจุ้มเหม่งพาไปเที่ยว
มาอีกแล้วโอ้โห อุ้มทิ้ง3 ตัว
อุ้ย โอ้ยมาสามเลยมาสาม
มันเชื่องจัดแล้วเนี่ยมันเชื่องจัดแล้วเนี่ย
โอ้ยวันนี้น่าอาบาเช่อาบาเช่
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครชอบปอมสีขาวนะนี่หน้าหมี
โอ้ยโอ
อัน้นี้นะคะอันนี้สี่มือ
ย
นี่อาบาเช่
โอ
ตัวตึงในร้าน้เลยมีอยู่สองตัวแค่สองตัว
ย โอ้ยนี่ สีมือตัวนี้สวยมากครับสีมือตัวนี้
ยังไงครับ สองตัวคือ
สี่มือ
สวยมาก
อ๋อสี่มันตรงนี้เหรอ
นี่อันนี้คือสีช็อกโกแลต
ผู้ชมวันนี้ผมขออนุญาตไม่จับนะเพราะว่าที่ผมไม่จับอย่างอื่นมานะผมขออนุญาตไม่จับ่ไม่เป็นไรนะแต่ว่า
ใช ไม่เป็นไร
โคตรน่ารักเลยอยากจะแบบ
ให้เห็นนะฮะน่ารักมากน่ารักมาก
นี่
ตัวนี้สีมือตัวนี้น่ารักมากอีฟตัวนี้นี่ขออนุญาต insert ตัวนี้หน่อยนี่สีมือตัวนี้ลูกตัวนี้สีมือตัวนี้น่ารักมาก
สี่มือตัวนี้มีแค่สองตัวนะคะ
แล้วหน้าเขาดูดิ
นี่ดูหน้าดิอาบาเช่ปาก
นี่คุณไปไฮไลท์ดั้งไงไปไฮไลท์ดั้งนะเนี่ยไฮไลท์ดั้งนะเนี่ย
แน่นอน
โคตรน่ารักเลยโคตร
แหม
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
น่ารักเลย
โอ้โ
อันนี้
สวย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 
ห
อันนี้
ชอบ
ตุ้มตุ้ม
ตุ้มตุ้ม
นี่หน้าหมีเลยนะนี่หน้าหมีเลยนะฮะโอ้ยหน้ากลมมาก
นี่ตุ้มตุ้มอ่ะลูกมองกล้องโชว์ขาวโช้ว์ความ
โอ ย
ฟูอ้วน
สง่างาม
โอ้ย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 
เลยดู ฟันเนี่ยแล้วฟู
คนที่ชอบฟูฟูมาได้เลย
วัคซีนหรือยัง
นะวัคซีนแล้วหนึ่งเข็มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเข็มที่สองกำลังตามมา
เรียบร้อยแล้วด้วย1เข็มนะฮะ
ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวจัดให้แบบสวยๆ
ใครที่หาสุนัขสายพันธุ์ดีสายพันธุ์แท้นะครับแล้วก็ดูแลหลังการขายที่ดีนะฮะแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะครับวัคซีนเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแวะมานะครับบ้านสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
นี่ อันนี้สีดำ
เข็มแรกไปแล้วเข็มต่อไปนี่มาโดน่า
ใครที่
นี่เหรอ
นี่ยังไม่รู้เนี่ย
โคโรนาโคโรนา นี่ค่ะสองตัวนี้บิ๊กเบิ้ม
นี่ขาวดำเลย
โอ้ยสวยมาก
ค่ะอันนี้
โอ้โหขาวจั๊วเลยอ่ะ
หมีแพนด้าค่ะหมีแพนด้า
โอ้ยตายแล้ว
น่ารักกว่ารู้นะอยากจะบีบ
นี่อันนี้จะเป็นแพนด้าดำค่ะ
ใครที่ชอบสองตัวนี้ต้องซื้อคู่นะตัวเดียวไม่ได้เพราะน้องน่ารักทั้งคู่เลยนะ
ดูหน้าดิ
เขา
ฮะ
ดูหน้าดิ
มาคู่เขามาคู่
ถ้าคุณเอาไปตัวเดียวอีกตัวจะน้อยใจนี่เล่นด้วยกันด้วยเล่นกันด้วยนะฮะนี่ฮะสวยมากสวย
ใช่
หน้าขยำนะ
มาก
อันนี้จะฟูจะฟู
สวยมากสวยมากสวยมาก โอ้โหแจ๋วมากพี่ยุ่น
หน้าทรงเซิงสวย
นะ
short body สั้นๆ
นี่แหละฮะ
โป้หน่อยลูกนะ
กลมๆอ้วนๆ
เสน่ห์ของฟิปเลตนะครับใครที่มาที่นี่นะครับคุณจะได้สุนัขพันธุ์ดีสายพันธุ์แท้ๆนะครับแล้วก็คุณภาพดีนะฮะ
อันนี้จะมีคิ้วด้วยนะ
น่ารักมากเลยนะครับ
น่ารักมากโอเคเจ้ไปแล้วสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปตอบด้วยนะเราดีกันแล้วนะ
คะ ได้ดีกันแล้วดีกันแล้ว
อย่าลืมไปตอบนะขอบคุณครับผมครับ ไปดูร้านนี้ต่อ ส่องแมวหน่อยเราทาสแมว หลับด้วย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 ดูดิหลับหลับหลับ
แมวอะไรนะพี่
เราจะปลุกให้เขาตื่นไหมเนี่ย
สามสี
อันนี้เหมือนเป็นเปอร์เซียป่ะฮะเดี๋ยวเราถามเจ้าของแล้วล่ะเราก็ไม่
นี่ยังไซส์เล็ก
ใช่แอบผู้เชี่ยวชาญมา
เชี่ยวชาญอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ โป้ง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  ไปตอบคอมเมนต์ให้หน่อย
ตอบแล้วค่ะ
ไปตอบอีกเข้าไปบ่อยๆเลยมันแสนกว่าวิวแล้ว
ถามแล้วถามอีก
นี่ร้านนี้มาก็แสนกว่าวิวนะร้านนี้นะเมื่อกี้นั่นก็แสนวิวนี่ก็แสนกว่าวิวนะตอบให้หน่อยนะตอบนะ
จ้า
ดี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  เมื่อกี้เราโป้งนี่เขาจะไปตอบได้ดีเลยนะอันนี้แมวสายพันธุ์อะไรเจ้
สกอตติชจ้ะ
สกอตติชโฟ
จ้ะ
อ๋อสกอตติชโฟครับยุ่นผมรู้แล้ว
มันมีคุณลักษณะพิเศษยังไงบ้างครับตัวนี้
คือ
มันสวยมันน่ารัก
หูมันจะฝักสกอตติชเนี่ยตัวผู้หูมันจะฝักเข้า
อ๋อหู มันจะกวัก
อ๋
แต่หน้าจะกลมแบ๊ว
เข้า
อ
อ๋อ หน้าหัวจะกลมๆใหญ่ๆ
นี่สวยมากสวยมากสวยมาก
จ้า
อ๋อหูจะกวักเข้านะ
สวยมากสวยมากครับสวยมากครับ
มันก็จะเป็นฟอง
ร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่แมวนะครับสุนัขเขาก็สุดยอดมาก ไอตัวนั้นไปไหนแล้ววะเฟรนช์
ไปแล้วค่ะวันนั้นไลฟ์ไปก็ไปวันนั้นเลยค่ะ
ใช่ไหม เหรอ เพราะว่ามันมีคอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งพี่ยุ่นวันนั้นมาไลฟ์ตัวเฟรนช์แล้วมันเป็นหน้าเป็นอย่างเงี้ยหน้าเหมือนไอ้แจ็ครัสเซลอะไรนั่นน่ะ
นะ อ๋อ อ๋อ
บูเทเรียนะหน้าดำๆตาดำๆอ่ะแล้วเขาบอกว่าเขามาแล้วเขาไม่เจอ
ครับ
เขาบอกเขามาแล้วเขาไม่เจอ
ไป
อด
น่ารัก
แล้วมาวันนั้นไลฟ์วัน
มาช้า
น่ารักกระ
นั้นจบ
น่ารักนะเจ๊นะตัวนั้นน่ารักน่ารักมากเลย
ตัวกลมป๊อกเลย
นี่ค่ะมาใหม่ค่ะ
ไหนตัวนี้อ้าวนี่
นี่อเมริกันบูลลี่ค่ะ
นี่บูลี่อันนี้เป็นสีเมอร์นะฮะ
บูลลี่บูลลี่
ค่ะขึ้นกล้องหน่อยแล้ว
นี่โอ
โอ้ ยอันนี้ศัลยกรรม้มาแล้วแสดงว่าได้อายุแล้วอันนี้ศัลยกรรมแล้ว
ยโอ้ย โอ้ยสวยสวยสวยครับ
อันนี้ 2 เดือนแล้วค่ะ
บูลี่เป็นสุนัขที่น่าเลี้ยงนะครับใครที่
18,000 สีมือสวยด้วย
อยู่บ้านแล้วอยากได้สุนัขที่เป็นเพื่อนเราจริงๆนะครับผมแนะนำบูลี่นะครับ
นี่ดูสีสันนี่ครับ
นี่ฮะเอเป็นสีเมอร์นะครับนี่ฮะ
ใช่ครับ
สีมือ
สวยมากครับนี่
อันนี้ศัลยกรรมมาแล้วใช่ครับก็คือ
สีเมอร์ตอนนี้นิยมพี่ยุ่นสีเมอร์ตอนนี้นิยมมาก
ดูสีแล้วแบบคลาสสิกอ่ะ
สินสอดไม่แพงนะ
ฮะ
ใช่ครับ
คะ18ใบเทา
นี่ฮะ18ใบเทานะแวะมาได้แล้วก็วัคซีนยังเจ้
วัคซีนแล้วเรียบร้อยค่ะ
นะ อย่างที่บอกว่าคือมาซื้อที่นี่นะครับคุณจะได้สุนัขพันธุ์ดีพันธุ์แท้แล้วก็เรื่องสุขภาพสุนัขไม่ต้องห่วงที่เขาดูแลอย่างดีนะครับ
โอ้หลายที่
นี่อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยโอ้โหน่ารักมากผมไม่อุ้มนะผมไม่อุ้มพอดีผมจับอย่างอื่นมา
อันนี้เป็นปอปาร์ตี้ค่ะ
น่ารักนะ
อ๋อนี่นี่นี่
เปิดอยู่8,900
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ขาวแต้ม
นี่ฮะ
จ้ะ
สวยมากสวยมาก
เป็นสามสี
สามสีอ๋อมีสีน้ำตาลด้วย
สีขาวสีน้ำตาล
ฮะ นี่ฮะก็ถ้าใครที่ต้องการสุนัขพันธุ์ดีนะแวะมานะฮะ ข้าวหอมฟาร์มนะครับแล้วคุณจะได้สุนัขพันธุ์ดีนะครับเจ๊ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 ขอบคุณครับโทษครับโทษครับโทษครับ
พรุ่งนี้ต้องวัคซีนนะถ้าไม่วัคซีนนี่มันคนไม่รู้นี่กลับไปแล้วไม่ได้ตามไปวัคซีนแย่เลย
วัคซีนวัคซีน เดี๋ยวไปดูร้านนี้อีกร้านหนึ่ง ร้านแมวอีกร้านหนึ่งไป เจ๊สวัสดีครับ
ค่ะ
โป้ง
อะไรคะ
โป้งโป้งเลยโป้งโป้งโป้ง
ทำไมคะ
เข้าไปตอบคอมเมนต์ให้หน่อยใน TikTok ฟิวิเลตอะ ลงคลิปเข้าไปแสนกว่าวิว
หนูไม่ได้ดู
คนถามมาบานเลย
คนคอมเมนต์มาเต็มเลย
อ้าวเหรอ
เข้าไปใน TikTok ฟิวิเลตนะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์ให้พี่ทีนึงเพราะว่าพี่ตอบไม่ได้ไง
ดูแต่ใน Facebook โอเคเดี๋ยว
นะ
ตาม TikTok ตาม
ตอบให้
ใน TikTok ใน
TikTok
TikTok
ได้ค่ะ
ฟิวิเลตเลย
โอเคค่ะ
ไปตอบนะอ้าวดีกันดีกันดีกันเมื่อกี้โป้งมาที่ดีกันแล้วนี่เขาจะไปตอบแล้วดีกันแล้ว
ไม่รู้จริงๆข้อมูลมันไม่รู้ไงก็ต้องให้แม่ค้าเป็นคนเคลียร์ให้หน่อย
ได้ค่ะ
ไหนแนะนำตัวไหนให้ FC ดูหน่อยครับ
เอาเป็น American Shorthair แล้วค่ะ
อ้าว shorthair มาเลยยื่นสวยเนาะ
สวย
เนาะสวยเนาะการแท้สวยเนาะ
แมวหรือคน
แมวแมวฮะแมวฮะ
แมวนะแมวอ๋อ
เจเขาสวยอยู่แล้วนี่เราชมแมวนี่ฮะ
ลายค่ะสวยมาก
โอ้โหดูลายที่ตัวดิครับนี่ฮะนี่คือเสน่ห์ของ American Shorthair นะครับคือตัวที่เขาจะมีลายนะครับก็ถ้าใครที่ชอบ American Shorthair นะใครที่เป็นทาสแมวผมแนะนำสายพันธุ์หนึ่งที่น่าเลี้ยงนะครับ American Shorthair เจ้เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
4,500ค่ะ
45หรอ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะออกสื่อบ่อยนะลายนี้สีนี้จะออก
ถูกมากเลย คือเมื่อก่อนอย่างเงี้ยพี่ยุ่น 2-3 หมื่น
ราคาดีนะคะ อันนี้มันเป็นโปรโมชั่นราคานี้
ใช่ครับ อืม
เนี่ยเมื่อก่อน2-3 หมื่นคือร้านเนี้ยพี่ยุ่นหนึ่งเลยคือเรื่องคุณภาพ
ครับ
นะเรื่องของ สายพันธุ์ดีมากร้านนี้
อืมสุขภาพนี่ต้องเป็นที่หนึ่งครับเพราะ
มาก่อนอยู่แล้วแล้วใครที่ซื้อสัตว์เลี้ยงจะรู้นะสุขภาพต้อง
น่ารัก
ไม่ต้องห่วงค่ะทำวัคซีนให้แล้วทุกตัวค่ะ
มาก่อนนะฮะ
อืม
นี่ฮะร้านนี้แนะนำเลยแล้วราคาไม่แรง
อ่าคือ
นะฮะ
จะเล่น
หลายๆคนผมเชื่อมั่นว่าเป็น FC ร้านนี้อยู่นะก็แนะนำนะครับนี่ฮะ นี่น่ารักมากมีตัวไหนแนะนำอีกเจ้
เป็นน้องเปอร์เซียแล้วกันค่ะ
เพอร์เซียเพอร์เซียโอ้ยนี่เฮ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
นี่นี่นี่ นี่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 
เปอร์เซีย
เหมือนเจ้าทามะเลยตัวนี้สวยมากสวยมากเลยฮะนี่ฮะนี่เป็นเพอร์เซียนะฮะ
หน้าสั้นป๊อกนะ
ใช่ใช่
ขนแน่นมาก
หน้ากลมมาก
อืม ดูดิโอ้ยตัวนั้นอ้าปากแล้ว
โอ้ ย โอ้ยทักทาย FC พิบเลตเลยนะฮะ FC ที่เป็นทาสทั้งหลายนะฮะตอนนี้น้องทักทายอยู่นะครับ
น่ารัก
นี่ฮะ โอ้โห ต้องซื้อคู่แล้วแหละซื้อตัวเดียวไม่ได้นะต้องซื้อคู่นะเพราะว่าเขาคู่กันพอดีเลยนะครับ FC ทั้งหลายนะครับนี่ฮะ อ้าวถ้าใครที่ต้องการแมวสายพันธุ์ดีๆนะครับผมแนะนำครับก็มาที่นิพนธ์ฟาร์มนะครับเดี๋ยวเขาจะไปตอบคอมเมนต์ผมแล้วนะฮะผมดีใจมากเลยเจ๊ขอบคุณครับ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 ไปต่อไปต่อไปต่อ
ดูอะไรต่อดีครับพี่
ฮะ
โอ้เยอะนะตลาดเรา
เยอะนะ
คนเยอะมากเลยวันนี้
วันนี้ผมเหนื่อยแล้วอะ
ละ
พอแล้วผมไปขอปิดไลฟ์ละ เอางี้ทุกคน วันนี้ผมขออนุญาตนะเพราะว่าเดินมาร่วมๆเกือบ2 ชั่วโมงนะต้องขออนุญาตจริงๆนะฮะ ขออนุญาตพักนิดนึงนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแม่ค้าในตลาดฟิวเลตนะครับฟิวเลตเราจะมุ่งมั่นพัฒนาให้ดีกว่านี้ให้สมบูรณ์ยิ่งกว่านี้นะครับเพื่อทุกคนนะครับพี่ยุ่นฝากอะไรถึงทุกคนหน่อยฮะ
ตลาดครับถ้าเกิดใครจะมาครับแบบวันเสาร์อาทิตย์จริงๆแล้วเนี่ยมันมาได้ทุกวันนะครับแต่เสาร์อาทิตย์คนจะค่อนข้างเยอะหน่อยมีต้นไม้มีปลาสวยงามมี
ครับ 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 เราเปิดทุกวัน
เราจริงๆตลาดปลาเราเปิดทุกวันแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีแบบลานที่เขามาจัดค่อนข้างเยอะหน่อยแล้วก็
ครับ หลายคนชอบถามงี้พี่ยุ่น
ครับ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
จริงๆแล้วอ่ะก็
ฮะ
ร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยก็จะเปิดไม่ค่อยเท่ากันคร่าวๆแล้วประมาณ8 โมงก็เริ่มมาเปิดกันแล้ว
8 โมงเริ่มเปิดแล้ว
ครับกว่าจะปิดก็ประมาณ6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
ใช่ครับ
ก็คือมาช่วงเวลานี้ได้
ใช่ครับมาช่วงนี้ได้จริงมาได้ทุกวัน
แต่ถ้าเอาชัวร์ช่วงกลางวันดีกว่า
ใช่ครับ
ถ้าชัวร์นะช่วงสัก 11 โมงถึงบ่าย 3 เนี่ย
ของคือแม่ค้าเขาจะเอาของมาตั้งแล้วจะลงของก็เต็มแล้ว
แม่ค้าจะอยู่เต็ม นะฮะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ที่คนจะเยอะร้านค้าเยอะ
เยอะครับ ใช่ครับค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบมันไม่ค่อยมีสถานที่ที่แบบให้เราเดินในร่ม
ครับผม
เป็นอยู่ใน indoor แบบดูแบบการเกษตรแบบเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์หรืออะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีที่นี่แบบเดินโล่งโปร่งสบายอากาศดีมากครับ
ครับ ครับ อ้าวก็เป็นโอกาสดีนะถ้าใครเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนนะฮะแวะมาเที่ยวฟิวเวลเลจนะครับก่อนเข้ากรุงเทพก่อนกลับบ้านคุณไปเที่ยวที่อื่นมาแล้วนะครับก่อนกลับบ้านมาซื้อสัตว์เลี้ยงมาซื้อต้นไม้มาซื้อปลากลับไปเติมกลับไปเพิ่มนะครับที่บ้านสร้างบรรยากาศที่บ้านให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับแวะมาที่ฟิวเวลเลจคุณจะได้ของถูกของดี
ใช่ครับ
ของครบนะครับมาที่นี่ครบจบในที่เดียวครับโอเควันนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับพี่ยุ่นนะต้องไปแล้วนะ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ love love ครับ
สวัสดีครับ
love love ครับ